ทางจะลาย แต่จะเธอ
สงกรานต์เปิดคลิปวัยเด็กน้องปีใหม่ร้องเพลงชาติไทยเน้นฟีลลิ่งไม่เน้นเนื้อ เรียกรอยยิ้มต้อนรับวันเด็กได้อย่างดีเลยจริงๆค่ะสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ล่าสุดนั้นได้โพสต์คลิปย้อนวัยเด็กของลูกสาวน้องปีใหม่มาให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยน้องปีใหม่นั้นกำลังตั้งใจร้องเพลงชาติไทยด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่จริงจัง แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กจับคำร้องไม่ถูก ก็เลยทำให้มีเพียงทำนองเท่านั้นที่ตรงเป๊ะ ทั้งนี้สงกรานต์นั้นก็ยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า สุขสันต์วันเด็กครับ ช่วงยังไม่เน้นเนื้อเน้นฟีลลิ่งครับ ซึ่งแน่นอนค่ะแฟนๆนั้นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวในความน่ารักของคลิปนี้กันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ